Say hi ค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับเราอีกแล้ว วันนี้เราคือทำ vlog one day ในการทำงาน แกฉันถึงช่วงทำงานแล้วอ่ะ ฉันก็คือต้องแบบแงนแงนรถมอเตอร์ไซค์มาทำงานแล้ว ระยะทางคือก็ขับรถ1 ชั่วโมงอ่ะ เออ ไกลมาก แล้วมื้อเช้าของเรานะคะ ก็คือห่อมาจากบ้านจ้า เป็นเมนูอะไรที่ง่ายๆกะเพราหมูใส่ถั่วฝักยาว แล้วก็ไข่ดาว คนอื่นอาจจะไม่ชอบนะ แต่สำหรับเราก็คือ แกฉันกินมาตั้งแต่เด็กอะ่ะ ก็คือที่โรงเรียนทำกะเพราที่ใส่ถั่วฝักยาว แต่เราก็ต้องมีของหวาน ร้านใกล้ๆแกจะบอกว่าขนมอร่อยนะ น้ำก็โอเค
ทุกคน
แล้วความที่ต้องเดินรณรงค์ใช่ปะข้างถนนฉ่ำเวอร์เกือบโดนรถชน
มาทำอะไรกันคะ
และใช่ค่ะนี่คือเพื่อนสาวในที่ทำงานจากบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรี
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราจะมาเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดกันค่ะ ที่อำเภออะไร
ประจันตคาม
ถูกต้องค่ะทุกคน
จังหวัด
จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
คนที่นี่จริงไหมคะ
คนที่ไหนคะหนูคนที่ไหนคะหนูคนที่ไหนคะ
เราเป็นคนทุกที่หรือเปล่า
ถูกต้องค่ะ
<laughs> วิคนทำงาน พับพับพับเร็วๆอ้าวตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มไหน เห็นปะไม่รู้เห็นหรือเปล่าไปแล้วตอนนี้เราอยู่อะไรอะสุวรรณสอนซอย1เออ
ทำไมกล้องดัง
ฟิลเตอร์ปะ
ทำไมกล้องกูไม่
ฟิลเตอร์ปะไปกันต่อ
ตอนนี้เราอยู่ร้านประจำเรานะทุกคนเป็นร้านของหวานนะคะ ชื่อว่าร้านดินหวาน น้องจะอยู่แถวบ้านโคกนะทุกคน ซึ่งเมนูประจำของเราก็จะเป็นพวกไอติมทอดอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้จะเป็นชีสสติ๊กนะทุกคนก็โอเคอยู่นะ
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือเย็นแล้วมืดแล้วกำลังจะ3 ทุ่ม ซึ่งเราอะมีงานที่เราต้องทำ something that ใดๆทั้งสิ้น ซึ่ง vlog วันเนี้ยก็คือแบบไม่มีอะไรเลย ก็คือพออันเนี้ยเสร็จอะไรเสร็จใช่ปะอาบน้ำมาดูแลน้อง น้องก็คือน้องหมานะทุกคนเดี๋ยวให้ดู ติตี้ ติตี้ หลับ อุ้ยตื่นแล้ว ตื่นแล้วเฮ้ย เขินกล้องเวอร์ ก็คือเราอะหลังจากที่เราอาบน้ำแต่งตัวน้องหมาพานอนเปิดแอร์อะไรเรียบร้อยใช่ปะเราต้องมาเคลียร์งานที่เราต้องให้เสร็จภายในพรุ่งนี้จริงๆมันต้องเสร็จแต่คืนนี้แล้วแต่แบบ ยังไม่เริ่มค่ะ เราก็ต้องมานั่งทำงานวนไป ซึ่งเราต้องรีบแล้วก็เร่งเพราะว่าตอนเนี้ยจะ3 ทุ่มแล้วไง ก็คือเนี่ยเพิ่งได้แปะ เพิ่งได้ทำอะไรเสร็จ
โอเคทุกคนถ้างั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปทำงานก่อนนะขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนนะคะบ๊ายบาย